บริษัทแอมเวย์ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ ยอดขายเท่าไหร่ในปีที่ผ่านๆมา เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันครับ ไปรับชมได้ในคลิปครับ นี่นะครับเป็นข้อมูลนะครับ ก็บริษัทแอมเวย์นะครับจดทะเบียนนะครับเมื่อปี 28 นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าก่อตั้งจริงๆเนี่ยครับปี 30 นะครับ คือจดทะเบียนก่อนก่อตั้ง 2 ปีนะครับ แล้วก็ทุนจดทะเบียนอยู่ที่เงิน 2 ล้านบาทนะครับ มาดูในเรื่องของยอดขายนะครับ ขวาสุดนะครับ 16,000 ล้านนะครับ ปี 66 นะครับ ปี 65 17,000 ล้านนะครับ แล้วก็ปี 64 นะครับ 18,000 ล้านนะครับกำไรแต่ละปีก็ไม่เท่ากันนะครับ จะเห็นได้ว่าโควิดที่ผ่านมานะครับ เรากระทบเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ได้กระทบมากนะครับ ถ้าเข้าตลาดนะครับ Market Cap 20,000 ล้านนี้สบายๆ ลองคิดดูนะครับ จากทุนจดทะเบียน 2,000 ล้านนะครับ ตอนนี้มาเกือบ 20,000 ล้าน โตมากกว่า 10,000 เท่าแล้ว MLM อย่างธุรกิจ Amway นะครับ ก็อยู่มามากกว่า 40 ปีนะครับ มีแต่เรื่องดีๆนะครับ เพราะสินค้าคุณภาพดีนะครับ ไม่มีเรื่องชื่อเสียให้กับสังคมเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ MLM ที่ดีนะครับ ก็จะส่งผลประโยชน์กับคนที่เข้ามาทำธุรกิจหรือใช้สินค้านะครับ ส่วน MLM ที่ไม่ดีนะครับ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดพูดในเรื่องของการตลาด 40-60 นะครับ 40% นะครับ มาจากโรงงานก็คือธุรกิจบริษัท Amway นะครับ อีก 60% นะครับ ให้กับยังนักธุรกิจที่เข้ามาเป็น partner นะครับ 60% ตรงนี้นะครับ ในแบบทั่วไปเนี่ยจะแบ่งออกเป็นค้าส่งค้าปลีกนะครับ แล้วก็มีค่าโฆษณาจากพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งในแบบทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้สามารถมีส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ Amway เปิดโอกาสทางธุรกิจให้มาเข้ามาอยู่ตรงนี้มีส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้นะครับ สินค้าของเรานะครับไม่ขายผ่านห้างสรรพสินค้าหรือว่าพ่อค้าคนกลางแต่อย่างใดนะครับ